เอาละทุกคนเทวตุ้ง
เฮ้
วันนี้เรามาตรวจสถานที่ใหม่แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนถามก่อนมิกซ์
ครับผม
ต่อไปอยากเป็นอะไร
อ๋ออยากเป็นผู้ใหญ่ครับ
เป็นคำตอบที่ดีบี
ค่ะ
ต่อไปอยากเป็นอะไร
อยากอยู่เฉยๆแล้วก็มีเงินใช้ค่ะ
เป็นคำตอบที่ นะเต้ต่อไปอยากเป็นอะไร
อยากเป็นเต้ JK ครับเพราะว่าหน้าตามันล้อหล่อครับ
เขาบอกว่าให้นึกโตไปให้นึกแต่เรื่องดีๆจะนึกถึงเรื่องแย่ๆทำไม
นี่นะครับสิ่งที่ดีที่สุดครับที่ผมนึกออกครับผม
โอเคไปเดี๋ยววันนี้เราไปหาพิธีกรกันดีกว่าพร้อมมาหน้าเดิน
ดึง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 
เฮ้ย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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้
เลยไปนิดเดียวเอง
โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมอ๋อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Survival Hunter เฮ้ยให้ Hunter เฮ้ย Escape Hunt ไม่มีเตอร์เฮ้ยถูกแล้วอะไรเนี่ยผมเล่นคนเดียวเลยทำไมคุณไม่เล่นด้วยกัน
ไม่นัดเลยอ่ะไม่ทันจะดิขออีกทีได้ไหม
สิ
ขออีกทีได้ไหมแบบ
เล่นมุกไปตอนไหนอะ
ถอดหน้ากากเลย
รายการที่จะพาคุณไปไขปริศนาล่าคะแนนตามสถานที่ต่างๆที่มีแต่ความอันตรายและน่ากลัวผมทีซ่ามาลายพีเคเป็นพิธีกรประจำรายการนี้นะครับก่อนอื่นเลยอยากให้แนะนำตัวทีละคนครับเริ่มจาก
เฮ้ย
JK ก็ได้
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ย ผมแนะนำตัวครับเฮ้ย
ผมว่าผมกลับบ้านดีกว่า
เอากลับมาก่อนกลับมาก่อน
ผมนักสำรวจถึงตัวผมจะเป็นเด็ก
โอเคครับคนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะบีช่อง deklaaon ค่ะ ใครกระดกน้ำ โอ้ยเป็นการสักทีได้ไหมละคลิปเนี่ยฮะ
ก็หิวน้ำอ่ะ ผมไว้ครับ
ครับผม
ผมมิกครับ
ครับผมเรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของ episode 4กันนะครับเราเดินทางกันมาถึง episode 4กันแล้วนะครับหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีนะครับทราบไหมครับที่นี่คือที่ไหน
ไม่รู้ครับ
โรงเรียน
เป็นเหมือนเมืองอ่ะ
ใช่ครับวันนี้ผมพาพวกคุณมานอกสถานที่นะครับจากตอนก่อนๆเราจะมีคนจัดสถานที่ไว้ให้นะครับพูดตรงๆนะก็คือทำแบบไม่ทันนั่นแหละครับอย่าบอกใครนะผมพูดเบาๆแล้วเราอยู่กันที่เชียงตุงซิตี้ สถานที่แห่งนี้ไม่มีประวัติน่ากลัวครับเพราะเรายืมสถานที่มาถ่ายทำผมก็เลยหาประวัติไม่ได้แต่ประวัติโดยย่อจากคนสร้างนะครับก็คือเมืองนี้สร้างโดยคนไทยนะครับสร้างตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคมปี 2020 ภายในเมืองนี้มีสถานที่ต่างๆซึ่งอิงจากสถานที่ต่างๆในประเทศไทยนะครับวันนี้ผมจะให้พวกคุณได้ทำภารกิจในที่แห่งนี้พร้อมกับรับชมบรรยากาศที่สวยงามภายในเมืองนี้ไปด้วยเลยใน episode ที่ 4 นะครับผมจะให้พวกคุณเล่นกันแบบกลุ่มเหมือน episode ที่ 2 ผมจะให้พวกคุณแข่งขันกันหาสิ่งของบางอย่างนะครับเหมือนเดิมพวกคุณจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันและทำคะแนนรวมให้ได้มากกว่า100คะแนนเข้าใจไหมครับ
อู้หู
คะแนนจะมีผลต่อภารกิจว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านตอนคุณหนีออกมาได้นั่นเอง เข้าใจไหมครับ
รวมกันเหรอ
ใช่รวมกันทั้ง4คน ผมจะมีเวลาให้คุณทำภารกิจ30นาทีเมื่อเวลาหมดคุณจะต้องหาทางออกที่ถูกซ่อนไว้เจอแล้วหนีออกมาได้ทางออกจะมีอยู่ด้วยกัน2จุดเมื่อหมดเวลามันจะมีประตูแบบนี้โผล่ขึ้นมาตามคำใบ้ที่ผมให้ไปนะครับโอเคหาสิ่งของอย่างเดียวผมกลัวมันจะง่ายไปหน่อยผมก็เลยเตรียมฆาตกรไว้ข้างในเหมือนเดิมนะครับผมผมยังไม่บอกตอนนี้ดีกว่าเขาตีกันโอเคเชิญติดตั้งอุปกรณ์ที่ตู้เลยครับผม
โอ้ยมาหมดเลย
โอเคครับ
ตู้ครับตู้
อ๋อตู้
มาแล้วครับ
อะไรกันครับเนี่ย คุณเห็นไอเทมอันสุดท้ายของพวกคุณไหมครับ
เห็นครับเห็น
อุ้ย
ผมทุบทิ้งเลย อ่ะนั่นคือ shop นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย shop นี่ที่ว่าเอาไว้ใส่ใช่ไหมที่แบบเด็กช่างเขาชอบใส่กันอะ
ใช่ไหมครับ
อันนั้นมัน
อ่ะ
ชอบมาถูกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืม อืม
ใช่ตามไม่ทันครับเช้าอยู่นะโอเคอันนั้นคือ shop นะครับผมคุณสามารถซื้อของเพื่อฆ่าฆาตกรได้นั่นเอง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เป็นการตกใจที่เหมือนไม่ตกใจมากเลยนะครับ
เฮ้ยแล้วแบบเนี้ยผมจะฆ่าฆาตกรได้ด้วยเหรอ
ใช
ใช่
เกินปุยหมุย
สงสารฆาตกรอ่ะ
เฮ้ยยาเอาว่ะ
ไม่สงสารพิธีกรดีกว่าครับผมไปผม
โอ้โหแล้วที่ผ่านมาล่ะ
เอาเหรอ
ขอโทษดีกว่า
กลับมาก่อน
โอเคผมจะอธิบายต่อนะคุณจะสังเกตได้ว่าวันนี้คุณจะเห็นมือของพวกคุณคุณจะไม่ต้องถือกล้องแล้ววันนี้แต่คุณจะถืออาวุธแทนนะครับ
โอ้
ไอ้ยา
วะ
เงินจะหาได้จากคะแนนที่พวกคุณเก็บส่วนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันไม่เหมือนเดิมก็คือถ้าคุณฆ่าฆาตกรได้ประตูจะถูกเปิดออกนะครับ ผมว่าผมกลับดีกว่านะ
ก็ฟังอยู่ ฝึกขึ้นฝึกลงไงเวลาประตูมา
ฟังอยู่ ใช
พิธีกร
จะได้ห่นีทัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคถ้าคุณฆ่าฆาตกรได้ประตูจะถูกเปิดออกแบบที่ไม่ต้องรอเวลาหมดนั่นเองเมื่อประตูถูกเปิดออกคุณจะออกมาเลยก็ได้เพื่อ save คะแนนของพวกคุณหรือคุณจะหาคะแนนต่อก็ได้แต่ถ้าหมดเวลา30นาทีแล้วนั่นคือคุณต้องรีบออกมานะครับรับทราบ
แซ่บ
ทราบ
เจ็บ
ต่อไปนะครับผมจะให้พวกคุณเลือกกล่องตัวเองแล้วปรึกษากันนะครับว่าคุณจะเอากล่องไหนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเปิดคุณบีครับคุณสวยมา3ครั้งแล้วนะครับ
เอ้ย
วันนี้หวังว่าจะไม่เป็นคุณนะครับ
<laughs>
โอเคครับเปิดเลยครับเก็บไว้ในตัวครับผมอย่าเพิ่งมาถือเล่นต่อไปผมจะบอกสิ่งที่ควรรู้สำหรับภารกิจในวันนี้ทราบนะครับแต่ภารกิจวันนี้ของคุณต้องไปคิดเอาเองนะครับว่าสิ่งที่ผมบอกไปนั่นคืออะไรบ้าง 1. เหยียบแล้วแตก 2. ตัวไม่เจ็บ 3. กลางเมืองสำคัญ 4. 2 คูณ 6ครับเสร็จกันแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
โอเค ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อม
ไปลุยครับ ดอกไม้บนหัวของคุณคือดอกไม้เรืองแสงนะครับเมื่อถึงตอนกลางคืนมันจะเป็นแสงสว่างให้กับคุณนะครับโอเคพร้อมครับ
เฮ้ยยา
ว้า
โอ้
โอ้ my god
ว้า
เชียงตุง
เฮ้ย
เข้ามาครับ
ซิตี้
ชายเบียง
เชียงใหม่
เชียงราย
อะไรวะเนี่ย
โอ้
<laughs> หมดเลยตัดมุก
ไม่เล่นด้วยแล้ว
โอเคอย่าเพิ่งเสียบนะครับ
หมดเลย ต่อแต๋วต่อแต๋ว
นี่คือช่องเสียบกุญแจนะครับถ้าเสียบแล้วไม่ใช่วิ่งไปทำภารกิจได้เลยนะครับแต่ถ้าเสียบแล้วใช่ต่างคนต่างวิ่งนะโอเคพร้อมแล้วครับ
ครับผม ครับผม
เริ่มเลยครับคนแรก
อ้าว <laughs> เดี๋ยวอะไรอ่ะเมื่อกี้ที่
ไปเลยเพื่อน
อะไรอ่ะโอ้
ไป
เฮ้ยไอ้ยาไปแล้วโว้ย ไปแล้วทุกคนเรารีบไปดีกว่าครับใครอะใครอะ
เต้กด
โอ้
แตก
ย JK
โอ้โห อุ้ยแมปใหญ่มาก
อะไรอ่ะใจความสำคัญ
ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
นี่ไงใครเก็บเทียน
เหยียบ
ใช่หรอ
นี่เทียน
อ๋อเหยียบแล้วได้หรออ๋อ โอเคครับ เฮ้ย ฆาตกรมาแล้วดูหาที่หนีก่อนเดี๋ยวต้องอ่านใจความสำคัญครับ เมื่อกี้เห็นฆาตกรโอเคอ่ะเอาละฮะมาดูใจความสำคัญก่อนครับ
ไอ้จำผิดคนแล้วหน้าตาเหมือนเฉยๆ
ฉันไม่เชื่อแก
เชื่อดิเชื่ออย่าตีอย่าตีอย่าตี
โอเคโอเค โอเคครับ เขาบอกว่าเหยียบแล้วแตกตัวไม่เจ็บแล้วก็กลางเมืองสำคัญนะครับตัวไม่เจ็บเนี่ยมันคืออะไรเหยียบแล้วแตกเนี่ยคือน่าจะเป็นไข่เมื่อตะกี้นะครับที่เราเหยียบมาได้คะแนน แต่ตัวไม่เจ็บเนี่ยไม่รู้กลางเมืองสำคัญไม่รู้2คูณ6ไม่รู้2คูณ6ก็เท่ากับ6 2 12ใช่ไหมอาจจะมีความสำคัญกับตัวเลขนี้นะครับเอาละงั้นเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเดินหาเหยียบไม่แตกก่อนนี่ไงน่าจะเป็นนี้ครับเหยียบ อุ้ย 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 โอ้โห ผมเผลอไปโดนเบอร์รี่ด้วยอะทุกคน โอ้โหเลือดผม เรียบร้อย เลือดผมไปแล้วตอนนี้เลือดผมไปแล้ว โอเคครับไปลุยกันต่อ เฮ้ย อะไรอะ อุ้ยได้ทอง นี่คืออะไรอะฮะ มิกซี่ มิก
ว่า
ได้คำใบ้อะไรบ้างอะ
เหยียบแล้วแตกคือใคร
แล้วตัวไม่เจ็บอ่ะ
ตัวไม่เจ็บ ไม่รู้แฮะเนี่ยอันแล้วมันคืออะไรคำใบ้อันนั้นอะตุ
ไม่รู้อ่ะอาจจะมีความหมายก็ได้มันจะมีคำใบ้นี่อีกนะกลางเมืองสำคัญเนี่ย
เฮ้ยเราต้องลองไปกลางเมืองอะแล้วอันไหนคือกลางเมือง
เออ นั่นแหละประเด็นเลยลองหาก่อนแล้วกัน เอ๊ะ เฮ้ยสวยแล้ว อย่าอย่า อย่า อย่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห กระโดดอย่างสูงเลย อย่าฆาตกรมาฆาตกรมา
โอ้โห กระโดดมาแต่ไกล
หนีแล้ว เอ้ยจุกจุกจุก จุกจุกจุก หาก่อนแล้วกันครับรีบเก็บรีบเก็บ ไม่ได้ละต้องสู้กลับละ ก่อนที่ผมจะเก็บกล่องเนี่ยเดี๋ยวผมขอมีตังค์ซื้อธนู20คอยเลยเหรอ ธนูอะไร20คอยนะครับลูกธนูอะไร3คอย ดังนั้นต้องมีเยอะๆครับจะได้คอยนานๆเฮ้คนละคอย โอเค20คะแนนแล้วครับได้ธนู1อันแต่ว่ายังไม่พอซื้อลูกธนูอยู่ดีอ่ะ บางทีข้างบนเนี่ยจะมีก็ได้นะ ไม่มีเลยแฮะ ยังไงมีบนนั้นโอ้โห2อันเลย ปึ๊บ โอเค22มาครับได้เวลาซื้อของแล้ว โอเคช้อปปิ้งเลยธนู มา ได้เวลายิงฆาตกรคืนบ้างแล้ว กลางเมือง ผมว่ากลางเมืองต้องเป็นประตูทางออกอุ๊ย อุ๊ยโอ้โห ผมจะตายเพราะเบอร์รี่เนี่ยแหละทุกคน อุ๊ย ฆาตกร อะ ไปแล้วโว้ยวิ่ง ฆาตกรยังไม่เห็นเลี้ยวซ้ายไปเลย เข้ามุมปั๊บโอเคเข้ามุมเสร็จแล้วหาทางหลบฉีกฉีกฉีกไปฆาตกรไม่เห็นฉีกไป โอเคฆาตกรไม่เห็นแน่นอน ผมอยากได้ยาเพิ่มเลือดสักอันนึงก็ยังดี เอาละฉีกแบบนี้ฆาตกรตามไม่ทันแน่ๆ หรือถ้าตามทันเตรียมใช้ธนูยิงได้เลย ไปดีกว่า เฮ้ยมีคนเปิดประตู อย่าบอกนะว่าฆาตกรอ่ะ ฆาตกรวิ่งหนีแล้วฆาตกร โอเคเมื่อกี้ฆาตกรครับผมพ้นแล้วผมพ้นแล้ว เอาละมันไม่เห็นมันไม่เห็นผม หุย ที่นี่ที่ไหนอ่ะเหมือนวัดเลยอ่ะน่าจะเป็นแท่นบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งนะตรงนี้ อุ้ยนอนหมา ทำไมนอนนอนตรงนี้อ่ะนอน โอเคตอนนี้ผมมี3ลูกแล้วนะ ตอนนี้ยิงฆาตกรได้แน่ๆบอกเลย เตรียมตัวเลยฆาตกรรอบเนี้ยผมซัดฆาตกรแน่ ผมว่านะ กลางเมืองน่าจะตรงนี้อะครับเนี่ยมันดูเป็นสี่แยกมากๆเลยแสดงว่าประตูอาจจะโผล่ตรงนี้นะครับเป็นสี่แยกพอดีเลย คะแนนตอนนี้โอ้โหเต้กับมิกซ์คือเก็บคะแนนได้เยอะมากดังนั้นมันเหมาะกับเวลาที่เราจะออกได้แล้วล่ะทีเนี้ย เรามีอย่างเดียวคือมี2ทางคือ1รอเวลา2ฆาตกรนะครับฆ่าฆาตกรพูดผิด ไปดูบทอุ้ยหัวใจเต้น จะบอกว่าอยู่แถวเนี้ย ผมว่าฆาตกรอยู่ใกล้ผม เฮ้ย อะไรอ่ะ ฆาตกรโผล่มาเฉยเลยแล้วมันพอมันฟันปุ๊บมันหายไปเลยอ่ะ โอ้ my god ไม่มียาเพิ่มเลือดเลยอ่ะ เราซื้อธนูก่อน ธนู3 ดอกตอนเนี้ย ต้องหาตัวฆาตกรให้เจอก่อน ก่อนที่ผมจะตาย เฮ้ยทำไมยิงไม่ได้อ่ะ อย่า
แน่จริงก็ยิงให้โดนหัวซิ
โอ้ย งงอ่ะ ยิงไม่ได้ทุกคน โอ้ my god คะแนนผมหายหมดเลย ผมต้องหาไข่เพิ่ม แน่จริงก็ยิงให้โดนหัวสิมันบอกด้วยแต่ผมยิงมันแล้วอ่ะแต่มันไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยมีไข่ตรงนี้1 ฟอง สวยแล้วฆาตกรมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา พอใจเต้นตึกๆแบบนี้แสดงว่าอยู่ข้างหลังเลย ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เฮ้ยมันหายไปแล้ว เต้
พี่ไว้
พี่ตาย
พี่ไว้ผมเหลือแค่ดวงเดียวอ่ะผมไปเหยียบต้นไม้มา
พี่ก็เหยียบ
พี่ไว้พี่ซื้อธนูได้ไหม
โอ้ my god
คือพี่ซื้อแล้วพี่ตายไปแล้วพี่พยายามยิงมาแล้วยิงไม่ได้เว้ยแต่ฆาตกรมันท้าว่ายิงให้โดนหัวสิพยายามยิงขึ้นหัวมันอ่ะอย่ายิงตัวนะเพราะมันยิงไม่เข้าพี่ลองแล้ว
โอเค เฮ้ยเดี๋ยว
ได้เลย
ผมโยนธนูให้พี่ได้ไหมโยนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
พี่ต้องหาคะแนนก่อนตอนเนี้ย
พี่ไว้ตอนเนี้ย เราต้อง save คะแนน
เฮ้ย ผี
เฮ้ยเฮ้ย
ผมยิงแล้วเนี่ย
ยิงหัวยิงหัวยิงหัวเออยิงหัว
ยิงแล้วไอ้ได้ไง
หนีก่อนหนีก่อน
จะไม่เป็นไรเลยอ่ะ
เป็นเมื่อกี้เป็น
อ๋อมันติดสตันมั้งนะ
ใช่หนีก่อนตอนนี้หนีก่อน แสดงว่า ฆาตกรมันอยู่ในนี้หรอจากท่าทางแล้วมันอาจจะสปาวในนี้ก็ได้ครับเพราะมันเกิดข้างในอ่ะโอเคผมรู้จุดเกิดของ ไอ้พวกผีละมันน่าจะมาทางนี้แหละโอเคอย่างน้อยก็รู้อย่างหนึ่งแล้วว่าฆาตกรผมเก็บธนูก่อน ธนูเก็บได้สวย หัวใจเต้นอุ้ยบนนั้นมีใคร
พี่ไว้
เฮ้ย
ผมแอบตรงนี้พี่คะแนนมันแบบถ้าผมตายคือหายเลยเนี่ย
มิก พี่ไม่มีคะแนนเลยอ่ะ
ผมจะแอบอยู่ตรงแถวๆเนี่ยไม่ให้มันรู้อะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่พยายามหาคะแนนเพื่อยิงมันก่อนแล้วกันถ้าฆ่ามันได้เราก็มีโอกาสรอดอยู่ไง
อ๋อเฮ้ยแต่ผมก็มีธนูอยู่9ลูกก็ยิงได้แต่ว่ามันก็เสี่ยงอะผมเร็ว2หัวใจอะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่หาคะแนนเพิ่มก่อนกันนะ
โอเค
3เฮ้ย อย่าอย่า เฮ้ย จุก <laughs> อ้าวเฮ้ยโอ้ยไม่เอา <laughs> เฮ้ยโหดเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาได้ยังไง อ้า ฆาตกรมันหลอกผมอ่ะ ผมนึกว่ามันปีนไม่ได้ผมอุตส่าห์กระโดดแบบเฟี้ยวแล้วเมื่อกี้แต่ฆาตกรมันโดดขึ้นมาแบบหน้าตาเฉยเลยอ่ะ มันโหดร้ายมาก มันขำผมด้วยอ่ะ มันขำที่แบบว่าหลอกผมได้อ่ะ
เฮ้ยตกใจ
เฮ้ยโอ้
โอ้ย
ย หัวใจแทบวายเลย
พี่ผมก็นึกว่าผีสายแอบตรงโคตรเนียนแล้วนะพี่ตอนเนี้ย
พี่ก็นึกว่าผีเมื่อกี้พี่เฮ้ยทำไมมีหัวมิกมาตอนแรกจะตกใจแล้วโอ้ย พี่ขาด3 คอยอ่ะ
พี่ดู พี่ลองค่อยๆหาพี่
มิก แอบเอาไว้นะ
ตรง ผมจะแอบแบบสุดชีวิตเลยพี่
โอเคเดี๋ยวพี่จะเป็นตัวล่อ
พี่มีเสียงเท้าเหมือนจะอยู่แถวเนี้ย
มิก อุ้ยดีไม่ตาย อุ้ยเต้ตายเหรอ สวยแล้วเรามีแค่60คะแนนเอง68คะแนนแย่ละ ถึงเราจะหนีออกไปได้เนี่ย เราก็แพ้อยู่ดีนะครับเพราะคะแนนเราไม่ถึงเอาแล้วไงเอาแล้วไง เฮ้ย ต้องคุ้มกันบีปะเนี่ย แล้วผมต้องหาตัวบีก่อนงั้นน่ะ ผมต้องรอฆาตกรมาก่อนอุ้ยยาเพิ่มเลือดสวย อย่างน้อยถ้าเกิดว่า ผมล่อมาได้เนี่ยมันก็ยังแบบไม่ให้บีตายอ่ะอุ้ยยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เปิดละเพิ่มเลือดไปหนึ่งทีเฮ้ย ยิงไม่รู้จะยิงยังไงอ่ะ หนีก่อนแล้วกัน ประตูทางออกเปิดแล้ว โอเค คะแนนตอนนี้ไม่น่าพอครับ ไม่พอเลย ธนูผมก็ยิงไปแล้วไม่ได้ด้วย คือพยายามจะเล็งหัวเพราะฆาตกรมันกระโดดเว้ยแต่ปรากฏว่า ธนูมันเลยไปไกลเลยอะ อะไรอะ ปริศนาทางออกบางครั้งก็งงเอ๊ะนี่อะไรทำไมมีแต่ของมากมายแม่ค้าเอาแต่ตะโกนคุยกันเสื้อผ้าของขายก็มีมากมายม้าลายสีแดงน้ำแดงตรงข้ามจุดแหลมและกระดิ่งจะมอบพรและให้คุณปลอดภัยตะโกนคุยกันเนี่ยน่าจะเป็นตลาดนะครับม้าลายสีแดงน้ำแดงตรงข้ามจุดแหลม โอเคน่าจะตรงตลาดครับ ต้องกลับไปที่ตลาดแล้วก็น่าจะเป็นทางม้าลายสีแดงหรือเปล่าแล้วก็ตรงข้ามเป็นวัด ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีจุดหนึ่ง หาทางออกก่อน ทางไหนเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
พี่ไว้
เจอทางออกยัง
2,600
ยังเลยหายปริศนาไม่ออก
ไม่เจออ่ะ
ทางออกมาทางนี้ทางนี้เปล่า
เธอ เธอเห็นปริศนาแล้วเหรอ
เห็นแล้วตรงกลางไงสี่แยกไม่เห็นตรงกลางเหรอ
เออ
มันมีสมุดเล่มหนึ่งเขาบอกว่า
เห็นแล้วอ่าน
ตรงข้ามเป็นอะไรขอพรกระดิ่งขอพรมีทางม้าลายสีแดง
กระดิ่งกระดิ่ง
แหลมๆตรงนี้เปล่า
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ป่ะ
ทางมาละ
อ้าวอ๋อ
มันป้อมนะเนี่ย
แล้วลองข้ามสะพานไปยังไง เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวผมปกป้องเองหน่อย
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
ไปยิงไปยิงไป
เฮ้ยลูกธนูหมดแล้ว เดี๋ยวมานี่ก่อน
ตอน
ลุ
ตอนนี้คะแนน70
ม
10
80 83
80 90
มันหาไม่ได้เลย
83 เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีก
ยิง
กำแพงมี
แล้ว
พี่บียิงเต้ยิง
กำแพง พี่ไม่มีกระสุน
ซื้อ เจอทางออกแล้ว
มิก
ไหน
ทางออกอยู่ตรงร้านเสื้อผ้ามันจะมีร้านกับข้าวอยู่
ไปเร็วไปเร็ว
ไปไปไป
ไม่ได้อ่ะ
เอาอ้าวมันตีผมแล้วโอเคมันหายไปแล้วไปตรงตลาด
มันยิง ใช่เรา
ที่มีเสื้อผ้า
ได้เราน่าจะไม่ไหวแล้วล่ะเพราะว่าคะแนนมันหายากมากเราต้องออกแล้วล่ะ
โอเค โอ้เมื่อกี้นี่ไม่เตะไม่น่าโดนตีเลยมันไม่ตีอ่ะ
ทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
เฮ้ย
เออ
เออ ถอยกลับถอยกลับถอยกลับหรือเปล่า
เนี่ยยิงได้อยู่แต่ต้องหัวจริงๆอ่ะไปเร็วไปเร็วมันตันอยู่
สวย ไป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 มันสตันอยู่ โอเคขวา
เร็วเร็วเร็ว เบียร์
บีรออยู่ตรงทางออกครับพี่
โอเคโอเคโอเค
นี่นี่นี่ขวานี่ขวานี่
ไปไปไป
ออกเลยออกเลย
เอาไปไปไป เฮ้ย ไหนเบียร์
เอ้า ผมบอกให้พี่บีว่ารอแถวร้าน
เอาแล้วเต้อะเออ
มาแล้ว
เออไม่ยอมลงอ่ะ หลอนได้หมดแล้ว เออ
ผมไม่ไหวว่ารอบนี้เราต้องยอมจริงฮะ
เฮ้ยเราขาดกี่คะแนนอะ
แต่นับแป๊บ84 90ขาด10คะแนน
โอ้ถ้าเตะไปตายตอนนั้นได้เลยนะ
อีกคนอยู่ไหนครับ
มันไม่ตีพี่ไง
ตอนเนี้ยถ้า
คนอีกคนติดใจหาคะแนนอยู่
บีตายอ่ะ <laughs> ถ้าบีตายอ่ะเราก็ไม่ได้ 90
แต่อย่างน้อยๆ ตอนนี้พี่บีเขารู้ทางออกแล้ว
เออเหรอ
ใช่ แล้ว เออช่วยบอกข่าวสารแล้วว่าตอนนี้เขาเป็นไงบ้างฮะ
เขาโดนฆาตกรตึบอยู่
โอ
เฮ้ย51คะแนนแล้ว
้
ไม่ถึงหยกมิขาดอีกตั้ง7นะ เอ้
เอ้า
ย
เอ้ารีบบอกกันมาทำไมอ่ะ
มันไม่มีคะแนนแล้ว ยิ่งอยู่นานยิ่งอันตรายดีชีวิตยังรอดดีกว่าชนะใช่ไหมรอดชีวิตดี
อ้าวเหรอ
ดี
กว่า
นะพี่บีไม่ตายอ่ะ
ใช่
ไม่เหลือหนึ่งหัวใจ
เออดีแล้วที่ออกมารอดชีวิตดีกว่า
โอเคครับผมมาเดี๋ยวมาสรุปกัน
เออ
มีใครไขปริศนาได้บ้างครับว่าเหยียบแล้วแตกคืออะไร
ไข่
เออไข่ใช่
ไข่
ตัวไม่เจ็บคืออะไร
ตัวไม่เจ็บอันนี้ไม่รู้อ่ะ
กระโดดแล้วไม่เจ็บ
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ครับ คุณยังตีโจทย์ไม่แตกนะครับสำหรับ episode นี้ episode หน้าจะยากขึ้นอีกนะครับผม อ่ะแล้วกลางเมืองสำคัญคืออะไร
เฮ้ย ปริศนาไงปริศนาที่จะพาเราไปสู่ประตูทางออก
โอเคแล้ว2คูณ6คืออะไร
12
12ไง
แล้วอะไรคือ12อ่ะ
ใช่อะไรคือ12โอเคเดี๋ยวผมมาเฉลยนะครับเหยียบแล้วแตกคือไข่นะครับตัวไม่เจ็บก็คือต้องสิ่งที่เจ็บก็คือหัวครับผมก็คือฆาตกรจะมีผลต่อเมื่อคุณยิงหัวเท่านั้น
อ๋อ
นะครับผม กลางตัวเมืองสำคัญก็คือปริศนาทางออกนะครับผมจะมีด้วยกันอยู่2จุดนะครับผมแล้วก็2คูณ6ก็คือ12คุณยิงหัว12ครั้งฆาตกรตายครับผม
โอ้
โอ้
ยิงไม่โดนเลยสักครั้ง
ต้องไปฝึกยิงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมรวมคะแนนนะครับซีนบได้6นะครับผม
ไม่ต้องบอกได้ไหมอายคะแนนอ่ะจริงๆอายนะดูแล้ว
นั่นเลย
นั่นสิ
Elephant W ได้
อ่ะบอกเลยบอกเลย
บอกเลยค่ะบอก
35 นะครับ
บอกเลย
ดังๆเลยนะคะ
ชาคุกันบีได้51ครับผม
โอ้ยขอบคุณ
โอ้โห ตบมือเขาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเอา
Oh my god Oh my
หน่อยเออ
แล้วก็
god โอ้ยเก่งกัน
เต้ JK นะครับ 1ครับ
โอ้โหคนนี้เยอะแน่
ผมมาที่หนึ่งอยู่แล้วครับผมมาที่หนึ่งอยู่แล้วครับผมมาที่หนึ่งอยู่แล้ว
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ทั้งหมดรวมกันเป็น93นะครับวันนี้ภารกิจเฟลครับผมไม่ผ่านนะครับผม
เอ้ย
ซึ่งภารกิจจะมีผลต่อ episode หน้านะครับ
เฮ้ย
อ่า
Oh my god
คุณไม่ผ่านใน episode นี้ episode หน้าเจอกันครับผมปิดคลิปครับ
เออ
เฮ้ย สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับฝากไปตามพี่มิกซีครับ
สวัสดีครับ
ฝากไปตามพี่เต้ JK 1 คะแนน ฝากไปตามพี่มัง
ไปแล้ว
TSZ วลัย PK
ครับผม
ก็แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับลืมบอกซีรีส์นี้ลงทุกวันเสาร์เวลา 9 โมงเช้านะครับของผมนะเจอกันครับ
ไปครับ
บุยบุย
มุดรูแล้วไม่อยู่แล้ว